เต้นจังไดลูกเขาเต้นจังได เต้นดู เต้นแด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  อ่ะเต้นให้เบิ่งก่อนก่อนไปบานาฮาเกนแล้ว สวัสดีค่ะ
ตา
ไฮแบบพ่อนะ ไฮ
เช
ฮะ อุ้ย ไฮแบบพ่อนะ
ไฮ
ยกมือน้ำบ่ ไฮ สวัสดีครับ แบบแม่ต้องไฮ สวัสดีค่ะแบบแม่ต้องไปนะ สวัสดี สวัสดีค่ะยกมือนำ
แม่ เช
อย่า
ถึงได้ชิม
อย่าเอลิน่าซิน ปะปะไปเอากระเป๋าหน่อย
ปะ
กระเป๋านี่อยู่ในกระเป๋านี่อีหยังนี่นะ
บ
ฮะ
อืม
มัดบ่
คม
โอเคโอเคป้าดพี่น้อง มื้อนี้บ่ ไปหาหมอเอ็กซเรย์หลัง ก็เลยแวะมาเบิ่งป่า แวะเข้ามาเบิ่งในป่านี่ว่ามีเห็ดบ่บัดนี้นี่เกินคาด พรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เจอกัน คืนนี้อีกพี่น้อง กับสวัสดีจ้าทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ เมื่อนี้จ้าสาวแหล่วันที่สิบสองวันพุธเนาะแต่ว่าคลิปนะสาวแหล่สิเอาลงมืออื่นเนาะคือว่าวันที่สิบสามวันพฤหัส เมื่อนี้สาวแหล่ก็ได้ไปหาหมอนะจ๊ะไปเอ็กซเรย์หลังรอบที่สาม เดี๋ยวสาวแหล่ หันกล้องให้เบิ่งนะจ๊ะพี่น้อง จ้าไปเอ็กซเรย์หลังเนาะแล้วก็ หมอเพิ่นได้เอ็กซเรย์แล้วถ่ายรูป สองสามรูป แล้วเพิ่นก็บอกว่า หลังสาวแหล่นะ ดีแล้วว่าซั่นกระดูกที่มันร้าวนะ มันประสานกันดีแล้ว เพียงแต่ว่า เอ่อเฮาอย่าฟ้าวยกของหนัก หรือว่าอุ้มน้องเอลินาก็ยังทันได้ได้เนาะ จนกว่า จะผ่านไปจักห้าหกอาทิตย์ ค่อยทยอยอุ้ม แต่ว่าก็อย่าอุ้มหลายกันรู้สึกว่าปวดหลังก็ให้เซาหรือว่ายกของหนักจั่งซี้ คันรู้สึกว่าปวดขึ้นมาจักหน่อยจั่งซี้ก็ให้เซาเนาะอย่ายก คาว่าซั่นถึงหลังมันสิประสานกันแล้ว มันก็สามารถร้าวได้อีกและอีกอย่างหนึ่ง มันเข้าหน้าหนาว มันยังสิทรมานหลายว่าซั่นแล้วก็สิใช้ระยะการรักษาโดนกว่ารอบนี้ แล้วก็ตอนขากลับมาน่ะ มันเป็นทางผ่านเนาะจ้ะพี่น้องตามที่สาวแหล่เคยเว้าทุกคลิปนะว่าทางผ่านจากโฮปไปเยอวิกน่ะมันมีแต่เขา มันมีแต่ป่าเห็ดเนาะ สาวแหล่ก็เลยเอ่อลองให้พ่อน้องเอน่ะจอดข้างทางเข้าไปเบิ่งอีกป่าหนึ่งที่ติดกับถนนล่ะจ้ะพี่น้อง แล้วก็เกินคาดจ้ะเห็ดนี่เต็มเลย แต่สาวแหล่น่ะ มีตะกร้าแค่สองตะกร้าเนาะและอีกอย่างหนึ่งคือว่ามันค่ำแล้วเราต้องฟ้าวมารับลูก ก็เลยพากันเก็บสองคนได้เต็มตะกร้าคนละตะกร้าก็เลยกลับมื้ออื่นสาวแหล่สิพาพี่น้อง ไปเก็บ นำกันพี่น้องหลายคัก แต่ตอนนี้ตัดตัดขาเห็ดเกินพี่น้องแล้วก็ วันเสาร์นี่ สาวแหล่สิพาพี่น้อง ไปส่งเห็ดเด้อจ้ะไปวันเสาร์เนาะ ได้คุยกันแล้วก็พ่อน้องเอนาคือไปวันเสาร์ เอาไว้โดนนะ เห็ดนะมันแห้งคือคือใจ เอฟ ซี ว่าแหละจ้ะมันแห้งแล้วก็น้ำหนักมันก็สิลดเนาะ คันอยู่ใกล้ๆนะสาวแหล่ก็อยาก สองมื้อเก็บสองมื้อแล้วก็ไปส่งอยู่พี่น้องแต่ว่าระยะทางมันนะ ตั้งเจ็ดชั่วโมงไปกลับเนาะก็เลยว่าสิไปวันเสาร์วันที่ลูกหยุดโรงเรียนแล้วก็ไปนำกัน ก็สิได้เวลาเก็บอยู่มีเวลาเก็บคือ มื้ออื่นวันพฤหัสแล้วก็ วันศุกร์เนาะพี่น้องสองมื้อ แล้วก็วันเสาร์ วันเสาร์ยามมื้อเช้าสาวแหล่ก็สิเช็คเห็ดเนาะ เช็คเห็ดว่ามันได้จักโลแล้วก็มีดอกใดเน่าบ่มีรังใด เอ่อ มีดอกเน่าก็สิได้คัดออก คันบ่มีก็โชคดีไปเนาะพี่น้องแต่ว่า อันเรื่องแห้งมันแห้งอยู่ พี่น้องอันนี้ก็เต็ม ได้เห็ดได้เห็ดมันปูมานำจ้ะ เห็ดมันปูก็ได้มา ดอกกำลังงามเลยเนี่ยป่าเนี่ยเขาเนี่ย ก็จะให้พ่อน้องเอลินากลับมาก่อนแล้วให้สาวแหล่เก็บผู้เดียว มันก็บ่มีแนวใส่อีกเนาะเพราะว่าสาวแหล่สิเตรียม ตะกร้าสองตะกร้าไว้ในรถ ประจำเลยกับสุดหาเห็ด แต่ถุงน่ะเผอิญว่า เอาเห็ดมาเทเมื่อวานนี่ก็เลย บ่ได้เอาถุงใส่ใหม่เอาใส่แต่ตะกร้า อยากให้พี่นาน่ามาเก็บน้ำเนาะพี่น้องสาวแหล่ก็ได้โทรคุยกับเราอยู่เรา หัน ว่ามันไก่คือว่าแหละเนาะระยะทางมันไกล แถมค่าน้ำมันก็แพง อันซุ่มที่ดอกเอ่อดอกน้อยจังเสีย ดอกน้อยจังเสีย คันสาวแหล่เก็บมาแล้วบ่แม่นว่าสาวแหล่เอาถิ่มเด้พี่น้องสาวแหล่ก็สิมา อบเนาะ เอามาอบไว้ถ้าทอดหรือว่าถ้าเฮ็ดกินนาหิมะเนาะพี่น้อง
นี่จ้ะพี่น้องเห็ดอ่าดอกใด ที่มัน ดอกน้อยหรือว่าดอกมันบ่งามสาวแหล่ก็สิมา ผึ่งอบตากแดดไปเนาะ โอ้บ่แม่นตากแดดพี่น้องสาวแหล่เว้าผิด <laughs> ว่าปาดว่าอยู่อุดรเนาะรถตากแดด ถึงหลังถึงหลังมันสิหายดีแล้วแต่ว่า คันเวลานั่งโดนจังซี่มันก็ปวดอยู่เด้พี่น้องเวลาสาวแหล่นั่งจังซี่ก็ต้องเอ่อ เปลี่ยนท่าตลอดเนาะ แต่ว่านั่งพับ ได้นั่งพับเพียบเอา คันนั่งขัดสมาธินั่งทันได้ได้อยู่จ้ะมันปวดอยู่คันนั่งขัดสมาธิ ได้แต่นั่งพับเพียบตัดเห็ด เอฟ ซี ท่านใดถ้าไปส่งเห็ดน้ำสาวแหล่ถ้าก่อนเด้อจ้าวันเสาร์ วันเสาร์ จะพาไปส่งด้วยกัน ดอกงาม แล้วก็มี เอฟ ซี ถามสาวแหลมมาว่า ยามใดสิไปรับลูกชายมา คือว่าไปรับมาเร็วๆสาวแหล่แฮงอยากไปรับมื้ออื่นมื้อฮื้อหรือว่ามื้อนี้นะจ้ะพี่น้องแต่ว่ามันไปบ่ได้เนาะ คันไปเฮาก็ไปตั้งสี่คนแล้วก็ค่าเครื่องมันบ่แม่น อ่า ตั๋วรถไฟอุดรหนองคายเนาะพี่น้อง <laughs> ไปสี่คนก็ ตกเป็นเงินหลาย แสนอยู่ เลยว่าสิทาไปปีหน้า เก็บเงินก่อน ตัดขาเห็ดนี่ก็เพิ่นคือกันเด้พี่น้อง สาวแหล่ลองเอามีดตัดแล้วจ้ะพี่น้องตัดขาเห็ดแล้วเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาเนาะแล้วก็เห็ดมันมันก็สิบ่ซ้ำนะว่าซั่น เอฟ ซี ว่า แม่นอีหลีจ้ะแต่ว่า เอ่อ สาวแหล่ลองแล้วมันบ่ถนัดมือเนาะใส่มีด แล้วก็หม้องที่สาวแหล่เอาเห็ดไปส่งเพิ่นนี่บ่แม่นว่าเพิ่นรับแต่เห็ดเด้อจ้ะพี่น้องคือว่า หมากไม้หมากบลูเบอร์รี่หรือว่าหมากราสเบอร์รี่ หรือว่าหมากเอ่อลิงแดงลิงงอนน่ะจ้ะเพิ่นก็รับคือกันเนาะ ไปงวดหน้าสาวแหล่สิถามเพิ่นอยู่ว่าตอนนี้เพิ่นยังรับอีกอยู่บ่ เห็ดโอ้ยบ่แม่นเห็ดอ่าหมากลิงแดงลิงงอนคันเพิ่นยังรับอยู่ โลเท่าใดสาวแหล่สิ เก็บ ไปส่งเพิ่นเนาะพี่น้อง แต่งวดนี้เอาแต่เห็ดไปก่อน หน้าซัมเมอร์เก็บหมากไม้ขายเก็บเห็ดขายนี่สาวแหล่อยากมีจัก สิบมื้อเด้อพี่น้องมีจักสิบล่างเนาะ ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายสิฟ้าวตัดขาเห็ดพี่น้อง